สวัสดีค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ นี่ก็มีกากหมูกับคอหมูย่าง นี่ก็ไก่ทอด พริกตาแดง พริกกะปิ ไข่ต้ม แล้วก็ผักลวกหน่อไม้ต้มกับถั่วต้มนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ อร่อยนะคะ ทานข้าวค่ะ วันนี้เรามีเมนูไม่เยอะ เมนูพื้นบ้าน ไข่ต้มค่ะ พริกกะปิค่ะ พริกตาแดงค่ะ ไก่ทอด ผักต้ม เมนูบ้านๆค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ทุกท่านอร่อยๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ยังไม่ได้ปอกแตงโมเลยวันเนี้ย ต้องมีแตงโมด้วยนะผลไม้ถึงจะอร่อย ทานข้าวเสร็จก็ต่อด้วยผลไม้ ไข่ต้ม ไข่เป็ดค่ะ อันนี้เป็นไข่เป็ดบาร์เบอรี่ พริกกะปิตำเองค่ะพี่น้องเจ๊ตุ่มตำเมื่อเช้า ใส่น้ำตาลปี๊บ พริกตาแดง คอหมูย่างกับกากหมู นี่ก็โครงไก่ทอด อร่อยค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ยังไม่ได้ปอกแตงโมเลยลืมปอกแตงโม ทานข้าวด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่แวะมาให้กำลังใจนะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ